โรงพักจอหอไม่มีที่จอดรถแล้วก็ที่เก็บเอกสารทางนี้เขาก็ไปบริการพวกตู้แดงพวกอะไรอยู่ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันงบทางราชการมันก็น้อยแล้วตอนนี้ที่จอดรถก็ไม่มีที่เก็บเอกสารก็แน่นไปหมดละก็เลยลุยเลยแหละทำเลย
ตรงนี้ลุงเฮงก็ดูแลเองทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็ดูแลเองออกแบบเอ้ยอะไรเอ้ยทั้งนั้นเลยท่านภูมิกับขอเล็กๆอ่ะแต่นี่เราเอ้ยสั่งทีนึงไม่ต้องเล็กแล้วว่ะเอาใหญ่หน่อยท่านกระเทินทำนะท่านด้านนานี่กว้างเอาสัก20 เมตรไปเลยนะลึก10 เมตรหลังคาก็มันสูงไปเลยมันไม่ต่ำอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นต่ำมันเก็บของเก็บอะไรได้น้อยพวกเอกสารอ่ะมันไม่มีที่เก็บมาสั่งตรงนี้แล้วมันเก็บเอกสารได้เยอะเลยนะห้องเก็บของก็4x10ที่จอดรถนี่ก็16ลึก10
เป็นที่จอดรถดาวแล้วก็เผื่อมีกิจกรรมก็คือจัดตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็มันเหมือนกับแบบว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะคิดว่าเราพอให้ได้ก็ให้ให้โรงเรียนก็ให้ไปแล้วให้ถนนก็ให้ไปแล้วให้ไฟฟ้าก็ให้แล้วในหมู่บ้านตอนนี้ทางนี้เราก็มาดูโอ้มันต้องรีบทำอ่ะลุงก็เลยรีบลุยเลย
ไม่ได้เจาะจงว่าจะช่วยใครเป็นพิเศษแต่ว่าอันไหนที่ลำบากที่จำเป็นลุงเฮงก็ช่วยหมด
ใช่ใช่แล้วมันต้องจำเป็นปัจจุบันทันด่วนเลยถ้าเราไม่ให้เนี่ยบางทีเอกสารจำนวนนี้เกิดฝนตกออกมาเนี่ยไปหมดเลยถ้าเราให้ตอนนี้น่ะมันไม่มีอะไรเสียหายมันจะเป็นละเอกสารผมขึ้นไปดูนะมันเต็มไปหมดแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณลุงเฮงมากๆนะครับขอบคุณคร
เออสวัสดีสวัสดีสวัสัดีครับสวัสดี
บ